เมืองภูเก็ตเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ ก่อนเกิดปัญหาไวรัสโควิด -19 มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเยือน เพราะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศ จึงได้เห็นการพัฒนาของเมือง โรงแรมที่พักรีสอร์ทและห้างสรรพสินค้า ทำให้ความต้องการน้ำใช้อุปโภคบริโภคเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยครม.สัญจรภูเก็ตครั้งที่ผ่านมาครับ จึงได้มีการกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เตรียมพร้อมรองรับการเติบโตของเมืองภูเก็ต แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญครับ
ความต้องการการใช้น้ำอุปโภคบริโภคต่างๆของจังหวัดภูเก็ตเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ครับก็พูดถึงการใช้น้ำทุกกิจกรรมแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภค การประปานะครับเรื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งการเกษตรบางส่วนนะฮะ ความต้องการก็อยู่ที่ตัวเลขกลมๆ70ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี
ครับ
นะครับในความต้องการ70ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีเนี่ยอาจจะ ใช้เป็นภาวะปกติแล้วกันนะครับในเรื่องของอาจจะมีช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นปกติเนี่ย70ล้านแต่ว่ามันก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดนะฮะต้องหาน้ำทุกวิถีทางเลยนะครับ
คนมาเยอะขึ้นการใช้น้ำก็เยอะขึ้น
ครับ เยอะขึ้นครับ
สิ่งปลูกสร้างก็มากขึ้น
มากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ปัจจุบันจังหวัดภูเก็ตมีความต้องการใช้น้ำ 70 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีครับ ส่วนใหญ่ใช้ในการอุปโภคบริโภค และอุตสาหกรรมท่องเที่ยว แต่ความจุตามแหล่งน้ำต่างๆ มีเพียง 21.7 ล้านลูกบาศก์เมตร และยังมีแหล่งน้ำจากขุมเหมืองกว่า100แห่งอีกกว่า 21 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่มีปริมาณน้ำที่ใช้การได้เพียง 10 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีครับ
น้ำต้นทุนที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำที่เราอยู่ตรงนี้อ่างเก็บน้ำบางวาดนะครับก็มีความจุอยู่ที่10ล้านเศษๆนะครับอ่างเก็บน้ำ บางเหนียวดำอ่างเก็บน้ำคลองกระทะนะครับสามอ่างเก็บน้ำนี่รวมกันอยู่ที่ประมาณสัก21ล้านนะฮะใน21ล้านเนี่ยถามว่าเทียบตัวเลขที่พูดไปเมื่อสักครู่มันก็ไม่เพียงพอแล้ว
ครับ
นะครับเราก็ต้องจัดหาแหล่งน้ำอื่นเพิ่มเติมนะครับ
การผลิตน้ำประปาของจังหวัดภูเก็ตมีกำลังการผลิต 75 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีครับ ยอมรับว่าปริมาณน้ำต้นทุนยังมีไม่เพียงพอต่อการผลิตน้ำประปาในบางฤดูกาลครับ มีปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำและปริมาณน้ำขาดแคลนในช่วงฤดูแล้ง บางครั้งต้องจัดซื้อน้ำจากเอกชน ในอนาคตหากไม่มีการพัฒนาแหล่งน้ำกักเก็บเพิ่มเติม ภูเก็ตก็อาจประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำมากขึ้นครับ
ถ้าอีก10 20 ปี 30 ปีข้างหน้าถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยมันมีน้ำจากแหล่งอื่นมาไหมเช่นใกล้สุดของจังหวัดภูเก็ตนี่ใกล้สุดคือพังงาใช่ไหมครับน้ำในส่วนของ
ครับ
ภูมิประเทศของพังงาหรือจังหวัดข้างบนเช่นสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็จะมีน้ำที่พอสมควรนะครับต้องใช้คำว่าพอสมควรอาจจะมีเกินความต้องการนะฮะก็อาจจะแบ่งน้ำมาได้นะครับเราอาจจะต้องคิดไปไกลถึงขนาดเรื่องการน้ำทะเลมาเป็นน้ำจืด
ครับ
ถ้าการวิเคราะห์ด้านเศรษฐศาสตร์มันคุ้มทุนจริงนะครับอย่างเงี้ยคิดไปไกลถึงขนาดนั้นแม้กระทั่งอาจจะต้องมีในเรื่องของการ ทำบริเวณขอบอ่าวนะเก็บน้ำบริเวณขอบอ่าว ก่อนที่น้ำจะทิ้งไปเฉยๆในทะเล
ครับ
หาที่เวิ้งริมขอบอ่าวหรืออะไรแบบนี้มาสร้างเป็นแหล่งพักน้ำอีกแหล่งหนึ่งนะครับ
ปัจจุบันกรมชลประทานเตรียมแผนพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางในจังหวัดภูเก็ตได้แก่อ่างเก็บน้ำบางวาดอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำและอ่างเก็บน้ำคลองกระทะยอมรับครับว่าพื้นที่จังหวัดภูเก็ต77%ของทั้งหมดเป็นภูเขาจึงมีข้อจำกัดเกี่ยวกับแหล่งกักเก็บน้ำไม่สามารถพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่มาใช้กักเก็บน้ำจำนวนมากได้ครับ ในช่วงหน้าครับยังต้องติดตามดูแผนบริหารจัดการน้ำในจังหวัดภูเก็ตและเสียงสะท้อนจากชุมชนช่วงนี้พักสักครู่ครับ เมื่อมีความต้องการใช้น้ำสูงขึ้นกรมชลประทานจึงต้องเดินหน้าศึกษาความเป็นไปได้และผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำและบรรเทาอุทกภัยของจังหวัดภูเก็ตรองรับความต้องการของประชาชนและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ครับ
เราก็ต้องมองว่าความจุหรือศักยภาพเดิมของอ่างที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะปรับปรุงยังไงไม่ว่าจะเป็นทำฝายพับได้ยกระดับน้ำเก็บกักขึ้นมา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำแห่งนี้หรืออีก2แห่งนะครับก็ดูว่าศักยภาพมีอยู่แล้วนะครับที่จะยกระดับในส่วนของการสูบกลับ น้ำที่ล้นลงไปข้างล่างนะครับหรือว่า watershed area พื้นที่น้ำที่มันอยู่รายรอบด้านล่างเนี่ยก็จะมีอาคารควบคุมข้างล่างพยายามทำอาคารควบคุมแล้วแบ่งน้ำเก็บน้ำแล้วสูบขึ้นมาก็เรียกว่าระบบสูบกลับ นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยทั้ง3อ่างแห่งทั้ง3อ่างที่มี
การกำหนดแนวทางรองรับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี จึงเดินหน้าศึกษาโครงการที่สำคัญนะครับ อย่างเช่นโครงการแก้มลิงบ้านโคกตะโนด อ่างเก็บน้ำคลองยน อ่างเก็บน้ำคลองเจตรา และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำคลองกระทะครับ
เราจะต้องวางแผนจัดหาน้ำนะให้จังหวัดภูเก็ต ได้ให้เต็มศักยภาพนะครับแต่วันนี้เราก็มองเห็นช่องทางหลายช่องทางแล้วว่าเราจะหาปริมาณน้ำมาเพิ่มเติมได้อย่างไรแบบไหนนะครับก็เป็นที่ ยืนยันนะครับเป็นที่ยืนยันว่าน้ำนะครับ คงไม่เกินความสามารถนะฮะที่กรมชลประทานจะดูแลบริหารจัดการแล้วก็จัดหามาเพื่อพี่น้องประชาชนใช้ได้เต็มที่ต่อไปในอนาคตครับ
ขณะที่ชาวบ้านร้านอาหารไกด์นำเที่ยวก็ยอมรับนะครับว่าหากเมืองภูเก็ตเติบโตมากขึ้นเมื่อการคิดค้นวัคซีนประสบความสำเร็จบรรยากาศการท่องเที่ยวของภูเก็ตจะกลับมาฟื้นตัวและมีความต้องการใช้น้ำเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนครับ
การใช้น้ำของภูเก็ตยังเพียงพออยู่ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่สนามบินเปิด หรือว่าการท่องเที่ยวเริ่มค่ะ เริ่มมาเริ่ม นักท่องเที่ยวเริ่มมี มากขึ้น ฉะนั้นตรงนี้มันสำคัญนะคะ ถ้าไม่มีน้ำเราก็อยู่ไม่ได้อะพี่ <laughs> ใช่ปะน้ำมันสำคัญนะคะ
มีนะคะบางจุดนะคะน้ำไม่พอเลยแถวแบบ แถวกุ๊กกูอะไรฝั่งนั้นนะคะลำบากน้ำต้องซื้อน้ำต้องซื้อน้ำใช้ ในเมืองมีน้ำก็จริงแต่ บางจุดนะคะคือน้ำ ไม่สะอาดน้ำขุ่นน้ำมีสีมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือว่าน้ำนี่ที่อยู่ที่พักนี่คือว่าจะสำรองไว้ตลอดกลัวค่ะ น้ำนี่สำคัญต่อการใช้ชีวิตมากค่ะ
ในช่วงระหว่างรอนักท่องเที่ยวกลับมาก็อยากจะเชิญชวนคนไทยนะครับให้ออกมาท่องเที่ยวมาเยือนภูเก็ตตามแหล่งท่องเที่ยวสวยงามรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงเพื่อร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยครับ
ช่วงนี้ทำทัวร์ก็เกี่ยวกับคนไทยค่ะทัวร์ไทยก็ การตอบรับดีมากค่ะ ตามเกาะตามสถานที่ถามว่าสวยมาก จากที่ว่าแบบโควิดใช่ไหมคะเขาปิดสถานที่ตรงนั้นพอกลับมาเปิดอีกที สวยมากค่ะ
การจัดเตรียมแผนงานรองรับความต้องการใช้น้ำในอนาคตจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะแหล่งน้ำถือเป็นปัจจัยสำคัญพื้นฐานของชุมชนครับมีเรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook ของรายการเรื่องง่ายใกล้ตัวครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ